Honda CRX ตัวนี้เป็น SI ด้วยนะ มีสลูปพร้อม เครื่องเสียงเปลี่ยนแล้ว โอ้ย วันนี้มาซ่อมรถอีกแล้วครับผม มาละ CRX คันนี้สภาพดีมากเลย เอ๊ะซ่อม Lexus เป็นหลักเรื่องไงเนี่ย อันนี้ก็ Lexus อีกแล้ว นี่ รหัสอยู่นี่เลย 2JGE อ่ะ ตรงไหนไม่รู้ละอ่ะ เดี๋ยวให้เขามาจัดการเองแล้วกัน โอ้เป็นรอยคลื่นแล้ว หมด ออกมาซื้ออะไหล่รถจนได้ เอ้า หาที่จอด ซื้อน่าจะเป็นชุดเบรกมาเลย ทั้งพันผ้าเบรกกับจานเบรกเลย เจียไม่ได้ด้วย มาซื้อที่นี่ครับ ออโต้โซน ก็เป็นร้านขายอะไหล่รถนะ อันนี้เป็นหลอดไฟหมดเลย อยากได้ไฟ LED อ่ะ แต่ว่าน่าจะ 99 เหรียญเลยอ่ะ อย่างแพงอ่ะ แต่วันนี้เรามาซื้อเบรก เครื่องหลากหลายยี่ห้อ โอ้โห โมตูน คาสตรอ ซื้ออะไรเสร็จก็กลับมาที่ร้านใหม่ ดิสเบรก4อัน ก็คือเปลี่ยนยกชุดเลยครับ อันนี้ front back ดิสเบรก4อัน จานเบรก4อันใหม่เลย ลอง หน้าหลังยกชุดทั้งดิสทั้งเบรก สรุปโดนไป 290 เหรียญ ระหว่างที่เขาซ่อมเบรกเรามาดูรอบๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น Toyota Celica เปิดประทุน สภาพเละเทะ ประทุนเสียหมด ไอ้รถเปิดประทุนน่ะ กระจกข้างหลังจะไปก่อนหมดเลย ข้างในแม่งเละเทะมากอะ แต่ก็ถ้าเอามาปรับปรุงก็โอเคอยู่ ข้างๆก็เป็น Dodge Charger ล้อรถตำรวจ มีอะไรอีก Audi Q3 จอดเป็นซาก Benz R Class โตแวนไม่เห็นคนใช้น้อยจังเลยวะแล้วก็ซาก BM คือที่จอดเป็นซากเนี่ยมันจอดมานานแล้วมันดูฝุ่นนะ เนี่ย ขอบกระจกขอบอะไรไปหมดละ E46 ซีรีส์7โดนขูดโดนขีดทั้งคัน โดนเจาะหมดเลย โดนกุญแจขูดทั้งคัน 750 Li แล้วก็เกียร์ยางแบนไม่มีอะไรละ แล้วก็อะไรอ่ะ ข้างหลังเป็นมินิเหรอ Cooper S จอดฝุ่นเคลอะ อันนี้ 422 Daytona คันนี้สภาพสวยนะ คันนี้น่าใช้งานปกติ อันนี้ลิน เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ ต้องดูข้างหน้า เขาบอกว่าขายด้วยนะ เขาบอกว่าขายด้วย 32,000 196 1969 422 ออยโมบิล 422เฮือตัดมาอีกทีก็มืดเลยครับ โอเค สรุปค่าอะไหล่วันนี้โดนไป 290 ค่าแรง 200 เหรียญ วันนี้ผมจ่ายไปเกือบ 500 ก็โอเค ใช้อีก 2 ปีครับ เนาะ ค่าแรงก็ถือว่าโหดไปหน่อย แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเค จบปิดคลิป จบเถอะ จ่ายเงินอีกแล้ว